สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio ครับผม วันนี้วันที่ 13 เดือนกรกฎาคมนะครับ 2566 ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปที่ไหนนะ บ้านดงมะไฟนะครับโรงเรียนดงมะไฟนะครับหลวงตามีกิจนิมนต์ที่นั่นนะครับ วันนี้เราก็จะไป ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็ช่วงเช้าก็บิณฑบาต แล้วก็ มีทำวัดเช้าแล้วก็บิณฑบาตใส่บาตรหลวงตา มาถึงท่าอากาศยานสกลนครแล้วนะทางเลี้ยว ตอนนี้เรากำลังจะถึงสี่แยกบ้านธาตุแล้วนะครับผม บรรยากาศ ทิวทัศน์เกาะกลางถนนนะครับ สวยงามครับผม ถือว่าเป็นถนนที่สวย อีกเส้นหนึ่งของสกลนครนะครับ บ้านดงมะไฟก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ถึง
แล้ว เราไปที่ไหนนี่ครับมีที่ตั้ง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับและตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียน ชุมชนดงมะไฟ เจริญศิลป์นะครับ ซึ่งเป็น
อะไรนะ
ที่ที่หลวงตารับกิจนิมนต์วันนี้นะครับหลวงตาเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เข้าไปกราบหลวงตาบ่อยู่ข้างในบ่
อยู่ในห้อง ที่ทางโรงเรียนจัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบหลวงตานะครับผม
หลวงตาพักอยู่ข้างใน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าไปกราบหลวงตาก่อนนะครับผม ครับผม สวัสดีครับทางนครพนมสวัสดีไทยสกลก่อน <laughs> มาเยี่ยมมาเยือนเด้อมาฝากท้องฝากไส้นำเด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมโอ้มาเอาบุญ มาเอาบุญนำกันเนาะครับเนาะสาธุครับผมโอ้ยครับผม นี่กำลังทำดอกไม้อยู่นะครับผมบูชาพระนะ
ครับก็สำหรับตอนนี้นะครับ
จัดดอกไม้บูชาพระอยู่นะคุณแม่
หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธนะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านพักผ่อน นะครับนิดหนึ่งแล้วท่านก็เดินทางเข้าสู่
นี่ครับผม
หอประชุม โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับนี่ก็เป็นน้ำดื่มนะครับผม
นะครับสำหรับตอนนี้นะครับพี่น้องนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญทำกุศลนะครับก็เชิญได้นะครับที่
โอ้กระเพาะปลานะครับ ว้าวครับนี่มีกระเพาะปลามาบริการด้วยนะครับผม
ข้างหอประชุมนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมสาธุนะครับผมครับผม
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะครับมี ทางคณะครูนะครับ
น้ำมะพร้าวน้ำหอม
ต้อนรับพี่น้องสายบุญญาติธรรมอยู่นะครับ
โอ้โหโรงทานครับผม
และพี่น้องนะครับตอนนี้จะพอมีเวลานะครับที่อยากจะเข้าไป้กราบนะครับขอพรจาก
อนุโมทนาบุญด้วยครับคุณแม่ครับผมโอ ครับผม ขอบคุณมากครับผม
หลวงตาบุญชื่นนะครับท่านก็
ครับผม
นั่งนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับญาติโยมญาติธรรมที่เดินทางมาวันนี้นะครับอย่างเป็นกันเองนะครับพี่น้องครับ
ครับเอาไปเลยครับผม โอ้นี่คุณแม่มาบริการน้ำเปล่านะครับผมโอ้สาธุบุญด้วยครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับบางคนบอกว่ากลัวนะครับไม่กล้าเข้านะครับ
นี่
ก็ตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับอยากจะถ่ายรูปนะครับหรืออยากจะ
อันนี้คุณแม่ปลูกเองบ่ครับที่สวนบ่ครับโอ
สนทนาธรรมะนะครับกับท่านก็ได้นะครับ
้ ชื่อสวนมีไหมครับหรือว่ายังไง
แต่พี่น้องก็พูดดังๆหน่อยนะครับเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะ
โอ้สวนแม่ทองม้วนนะครับผมมะพร้าวน้ำหอม
บอกง่ายๆคือไม่ค่อยได้ยินนะพี่น้องนะครับต้องพูดดังๆนะครับกับทางหลวงปู่
ครับผม ว้าว ครับผม
นะครับตอนนี้พอมีเวลานะครับเพราะว่าอีก
ครับ
รอญาติธรรมพี่น้องนะครับเดินทางมาอยู่นะครับ
เป็นเกษตรพอเพียงเนาะครับผม
รวมไปถึงโรงทานตอนนี้ก็ทยอย
โอ้ โอ้สาธุครับผมสบายแล้วตอนนี้เนาะ
นะครับเดินทางมาพี่น้อง นะครับก็ ประชาสัมพันธ์นะครับทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ
โอ้อยากไปเยี่ยมสวนบัดนี้
การที่พี่น้องร่วมทำบุญทำกุศลนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านจะไม่รับปัจจัย
ไกลไหมครับจากตรงนี้ไป
นะครับท่านจะไม่รับปัจจัยจะถวาย้ปัจจัยกับท่านนะครับ
คลองใหญ่โอ ยังไม่เคยครับผม
ท่านไม่รับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่
ครับผม
นะครับพี่น้องอยากจะร่วมทำบุญนะครับสมทบ
นี่ครับพี่น้องครับ คุณแม่ทองม้วนนะครับผมใครอยากจะไปเยี่ยมชมสวนนะครับผม
กองทุนนะครับเพื่อจัดซื้อ อุปกรณ์ทางแพทย์นะครับทางการแพทย์
สวนโกโก้สวนมะพร้าวน้ำหอมยางพารานะครับผม
นะครับกับทางหลวงปู่ก็สามารถที่จะ ร่วมทำบุญนะครับกับทาง
ครับ นี่ครับ
คณะครูนะครับที่
วันนี้ก็มีมาบริการนะครับผมมาบริการญาติธรรม
ตั้งโต๊ะอยู่นะครับข้างหอประชุม
มาทำเป็นโรงทานนะครับผม
นะครับ พี่น้องนะครับร่วมทำบุญแล้วนะครับก็จะ
โอ้อนุโมทนาได้บุญเยอะๆคุณแม่เอ้ยสาธุครับผม
มีใบปวารณานะครับใบปวารณานะครับเขียนชื่อนามสกุล
ครับผม ดีดีมากเลยครับผม
นะครับจำนวนเงินนะครับที่อยู่แล้วก็ให้พี่น้องถือไว้นะครับถือใบปวารณาไว้กับตัวก่อน นะครับ นะครับก็สามารถที่จะพักได้นะครับ เพราะว่าคือกว้างขวางพี่น้องนะครับสะดวกสบายมีพัดลมเย็นสบาย
โอ
นะครับ
้ทางลอตเตอรี่ก็มา
ฉะนั้นก็ ให้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆพี่น้อง ไม่ต้องไม่ให้มีกังวลในจิตในใจนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านเดินทางมาวันนี้นะครับท่านก็เพื่อที่จะพาพี่พาน้องนะครับได้ทำวัดนะครับแล้วก็ฟังธรรมะเข้าถึงธรรมะจริงๆนะครับทางหลวงปู่ตอนนี้ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วล่ะ
เชิญด้านโน้นครับ
นะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาทีหลังนะครับอยากจะนมัสการนะครับขอพรกับหลวงปู่นะครับให้ท่านเคาะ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 หูเฮือพี่น้องนะครับก็เดินทางเข้าไปกราบนมัสการท่านได้
เขียนใบปวารณาได้เลย ฮะ สวัสดีครับผม
นะครับณ หอประชุมนะครับโรงเรียนชุมชนดงมะไฟ
สวัสดีทุกท่านครับผม
นะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ
อันนี้โรงเรียนน้องเต้าหู้จัดเลี้ยงนะครับผม
ฉะนั้นก็พี่น้องที่เดินทางมานะครับ
ช่อง YouTube
ร่วมทำบุญทำกุศลเสร็จนะครับก็เดินเชิญด้านในนะครับจะมีพัดลมมีอะไรเย็นสบายนะครับแต่ถ้าพี่น้องมีอาการหิวน้ำนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับก็สามารถที่จะเดินทางออกมานะครับรับน้ำเย็นๆได้นะครับที่โรงทานด้านนอกพี่น้อง
สวัสดีครับผมอนุโมทนาบุญด้วย
นะครับ หรือว่าพี่น้องที่เดินทางมานะครับมีอาการง่วงนะครับ อยากจะ
ครับผมครอบครัวของไกรลาศนะครับ
รับประทานกาแฟโอวัลตินนะครับก็มีบริการพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
นะครับ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้นะครับ
ครับผมสาธุบุญด้วยครับผมอนุโมทนาบุญทุกท่านครับ
ทางโรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ครับ เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร
นะครับโรงทานมาด้วยจิตด้วยใจนะครับมา
อนุโมทนาบุญด้วยสาธุครับนี่ครับผม
อยากจะ สนับสนุนนะครับสมทบนะครับมาตั้งโรงทานให้กับ
คุณ ใจดีนะครับผมท่านผู้ใจดีลงทานนะครับ
ญาติธรรมสายบุญนะครับที่เดินทางมา
ไกรลาศนะ
ร่วม
สาธุบุญด้วยครับ
ทำวัดเย็นสถานการณ์เนาะนะครับก็แล้วแต่ทาง หลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับว่าเหมาะสมเวลาไหน นะครับก็ ประสานมานะครับจะได้งดใช้เสียงให้ด้านนี้นะครับแล้วก็จะเข้าสู่พิธีการด้านในนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงด้านในก็เสียงดังนะครับฟังชัดนะครับเหมาะที่จะ รับฟังนะครับธรรมะนะครับจากทางหลวงตาบุญชื่นเป็นอย่างดีนะครับเคยเห็นแต่ในโซเชียลพี่น้องนะครับท่านเดินทางจากธุดงค์นะครับแล้วก็ได้สดับรับฟังนะครับธรรมะของท่านนะครับในโทรศัพท์มือถือ นะครับไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่เราได้เดินทางมานมัสการนะครับ ต่อหน้าท่านนะครับฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับสายทางแห่งศรัทธาสายทางแห่งบุญญาติธรรมนะครับก็คงจะเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อนมัสการนะครับ พระสายปฏิบัตินะครับพระสายป่านะครับสายหลวงปู่มั่นปริทัตโตนะครับก็เหลืออีกไม่กี่รูปนะครับพี่น้องครับสายหลวงปู่มั่นนะครับฉะนั้นแล้วก็ถือว่าท่าน ตอนนี้นะครับ อายุท่านนะครับอายุท่านก็สอบถามเมื่อกี้ดูไปแล้วนะครับ ก็คงจะเป็น75 ปีนะครับ76นะครับย่าง นะครับ75 ปีนะครับ76ย่างพี่น้องนะครับแต่ท่านดูแล้วร่างกายของท่านแข็งแรง นะครับสังเกตจากการที่ท่านจาริกธุดงค์นะครับ 3,000 กว่ากิโล 24 จังหวัดที่ท่านผ่านไป นะครับล้วนแล้วแต่เดินธุดงค์เท้าเปล่า นะครับใช้ระยะเวลา 5 เดือนในการท่านเดินธุดงค์จาริกธุดงค์พี่น้อง นะครับท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับและอิ่มเอิบนะครับไปด้วย เบิ่ง หลวงตานะครับดูแล้วนะครับท่านอิ่มเอิบนะ ครับท่านถือว่าท่านมีบุญ นะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ได้จ่อยได้พี่น้องเบิ่งเพิ่นไม่ได้จ่อย นะครับท่านสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงถึงแม้ว่าอายุท่านจะเยอะนะครับแต่ด้วยที่ท่านจาริกธุดงค์นะครับเดินบ่อยๆนะครับทำให้ร่างกายของท่าน นะครับแข็งแรงนะครับ75 ปีเต็ม76ย่างพี่น้องนะครับ แล้วก็พรรษาเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะ13 พรรษานะครับก็จะประมาณนี้พี่น้องนะครับฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้ กราบ นมัสการนะครับพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นนะครับก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะครับก็โทรบอกกันมาพี่น้องนะครับมาช่วงนี้นะครับได้ถ่ายรูปได้ใกล้ชิดนะครับกับหลวงตาบุญชื่นนะครับเพราะว่าถ้าเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับเราจะเข้าไปขอถ่ายรูปนะครับเราจะไป ลัดขั้นตอนอะไรต่างๆไม่ได้นะครับ จะมีพิธีการขั้นตอนอยู่นะครับแต่มาช่วงนี้นะครับหลังจากที่เรามาแล้วนะครับร่วมทำบุญทำกุศลแล้วนะครับก็สามารถที่จะเดินทางเข้าไปด้านในนะครับถ่ายรูปนะครับกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธได้เลยนะครับท่านมาวันนี้นะครับท่านมาแบบสบายๆท่านบอกว่าไม่อยากจะให้ทางโรงเรียนยุ่งยากนะครับท่านก็มาแบบสบายๆนะครับทางโรงเรียนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับเต็มใจนะครับรวมไปถึงพี่น้องชาวเทศบาลดงมะไฟ นะครับทางโรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์นะครับทางท่านผอ.คณะครูนะครับและก็คณะครูหลายโรงเรียนนะครับพี่น้องครับที่เดินทางมาวันนี้นะครับก็ ล้วนแล้วนะครับแต่ นะครับมาชื่นชมบารมีนะครับมากราบขอพรนะครับให้หลวงตาบุญชื่นนะครับได้เคาะหัวให้นะครับเพื่อเสริมสร้างบุญญาบารมีนะครับแล้วก็ปัดเป่านะครับสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยนะครับออกจากร่างกายของเราและครอบครัวของเรานะครับพี่น้องครับฉะนั้นแล้วนะครับก็พี่น้องนะครับที่เดินทางมานะครับทำบุญทำกุศลแล้วก็จับจองโรงหาที่นั่งด้านในเลยนะครับ ด้านในเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องเอาสะดวกตอนไหน นะครับชอบมุมไหนนะครับเพราะว่าเราจะ ร่วมกันนะครับทำพิธีทำวัดเย็นพี่น้องนะครับทำวัดเย็นเสร็จแล้วนะครับทางหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ นะครับท่านก็จะ บรรยายธรรมะนะครับให้กับญาติโยมญาติธรรมนะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับในวันนี้ได้รับสดับรับฟังนะครับฉะนั้นแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลครับพี่น้องครับ และบรรยากาศนะครับตอนนี้อากาศดีนะครับ ฟ้า ยังเป็นใจอยู่พี่น้องนะครับด้วยบุญญาบารมีของหลวงตานะครับทำให้บรรยากาศวันนี้ นะครับเย็นสบาย ผิดจากเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้นะครับเต็นท์ตรงนี้นะครับเต็นท์5เต็นท์เนี่ยนะครับเหลือไม่ถึง2หลังนะครับ ปลิวไปหมดพี่น้องเมื่อวานนี้ยังไม่แรง นะครับเพราะเป็นลมเป็นฝนพี่น้องลมฝนบ่มีเป็นลม นะครับ ตอนเช้านะครับพันโมงนะครับก็ต้องมากางใหม่พี่น้อง นะครับแต่วันนี้นะครับ ฟ้านะครับยังเป็นใจ นะครับถือว่าเป็นบุญญาบารมีนะครับ ของทางหลวงตาบุญชื่นนะครับที่แผ่ปกคลุมนะครับให้บรรยากาศนะครับในวันนี้เย็นสบายนะครับไม่มีพายุไม่มีฟ้าร้องไม่มีฝนนะครับเหมาะสำหรับที่จะ ทำวัดเย็นนะครับแล้วก็บรรยายธรรมะเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับฉะนั้นก็พี่น้องหิวนะครับก็มีโรงทานให้รับประทานด้วยพี่น้องเด้อนะครับหิวน้ำก็น้ำเย็นๆก็มีนะครับพี่น้องง่วงนะครับกาแฟมีโอวัลตินมีพี่น้องนะครับ สำหรับกำหนดการนะครับ กำหนดการก็พอคร่าวๆนะครับให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับ ก็ จากหลวงปู่นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ แล้วเวลานะครับ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็รับฟังธรรมะ นะครับจากหลวงตาบุญชื่นนะครับนี่คือ กิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับเสร็จแล้วนะครับวันศุกร์ที่ 14 นะครับคือวันพรุ่งนี้ นะครับวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับเวลาตี 3นั่งสมาธิ เวลาตี 4ทำวัดเช้า เวลาตี 5ร่วมถ่ายภาพกับหลวงปู่ เวลา6 โมงเช้าพิธีตักบาตรพี่น้อง ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพิธีตักบาตรนะครับให้มาตรงเวลาหน่อย นะครับให้มาตรงเวลานะพี่น้องเด้อ6 โมงก็คือ6 โมงเราต้องมาตั้งแต่ตี 5:30หรือตี 5นะครับ6 โมงเช้านะครับคือทำบุญตักบาตรนะครับ และทีนี้นะครับ6 โมงครึ่งนะครับ6:30นะครับฉันภัตตาหารเช้า นะครับอันนี้คือกำหนดการวันพรุ่งนี้นะพี่น้อง นะครับแล้วก็เวลา8 นาฬิกาท่านเดินทางกลับแล้ว นะครับอันนี้คือกำหนดการพอคร่าวๆนะครับก็ตามที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องว่ากำหนดการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะครับนี่คือ กำหนดก นะครับวันนี้ตอนเย็นและพรุ่งนี้ นะครับตอนเช้า ฉะนั้นแล้วนะครับก็ ขอให้พี่น้องที่เดินทางมาวันนี้นะครับสายบุญญาติธรรมนะครับให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนะครับและอานิสงส์ยิ่งใหญ่นะครับตอนนี้ทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดงมะไฟนะครับท่านณัฐพลสุขปัญญาก็เดินทางมานมัสการนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับอีกไม่นานนะครับก็ ที่มองเห็นก็หลายท่านอยู่นะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงมะไฟนะครับเดินทางมาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งนะครับและอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็กำลังแต่งตัวนะครับกำลังจะเดินทางลงมาร่วมในพิธีนะครับทำวัดเย็นและก็ สดับรับฟังธรรมเทศนาจากหลวงตาบุญชื่นนะครับในเวลาต่อไปนะครับฉะนั้นก็ตอนนี้นะครับสายบุญสายกุศลนะครับรวมไปถึงญาติธรรมนะครับก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อกันไปพี่น้องนะครับอยากจะร่วมทำบุญทำกุศล นะครับอย่านำปัจจัยนะครับไปถวายหลวงปู่โดยตรงนะครับเพราะว่าท่านไม่รับปัจจัยได้พี่น้องเด้อนะครับท่านเป็นพระสายปฏิบัตินะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับท่านจะไม่รับปัจจัยนะครับแต่พี่น้องอยากจะร่วมทำบุญนะครับสมทบกองทุนจัดซื้อนะครับเครื่องมือแพทย์หรือเครื่องมือผ่าตัดให้กับทางโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสกลนครนะครับท่านสามารถที่จะบริจาคผ่าน โต๊ะนะครับที่รับบริจาคได้เลยนะครับ พี่น้องบริจาคแล้วนะครับก็จะมีใบ ปวารณานะครับหรือใบอนุโมทนา นะครับให้ท่านถือไว้กับตัวก่อนนะครับและจะมี ช่วงเวลานะครับที่ทางหลวงปู่นะครับท่านก็จะได้นำพานหรือบาตรนะครับมาวางไว้พี่น้องก็นำใบปวารณานะครับไปวางไว้ นะครับ ท่านก็จะรับใบปวารณาแต่ท่านไม่รับ ปัจจัยเงินสดจะไปถวายท่านกับมือนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับบางครั้งเจตนาดีนะครับพี่น้องครับ เจตนาดีอยากจะทำบุญถวายหลวงปู่กับมือ นะครับ โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อยากจะถวายกับมือหลวงปู่ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับท่านจาริกธุดงค์นะครับไปหลายจังหวัดนะครับ24 จังหวัดที่ผ่านมานะครับก็หลายท่านนะครับอยากจะนำปัจจัยถวายท่านนะครับขณะที่ท่านจาริกธุดงค์นะครับท่านจะไม่รับปัจจัย นะครับ ถ้าอยากจะทำบุญทำกุศลนะครับก็สามารถที่จะ ร่วมทำบุญทำกุศลนะครับในช่องทางนะครับที่ทางผู้ติดตามนะครับได้กำหนดไว้ให้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับที่โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญ ศิลป์นะครับ ตอนนี้นะครับก็ตั้งโต๊ะนะครับรับบริจาคนะครับจากพี่จากน้องจากสายบุญญาติธรรมนะครับเพราะว่าคือช่วงนี้นะครับเราไม่ค่อยมีบุญมีกุศลครับพี่น้องครับ ยังบ่มีบุญ ยังบ่มีบุญกุศลหลายพี่น้องนะครับยังไม่มีช่วงเทศกาลงานบุญนะครับหลายท่านนะครับก็อยากจะทำบุญทำกุศลนะครับอย่างมากก็ได้ทำบุญตักบาตรนะครับช่วงเช้านะครับแต่ที่จะรับบริจาคนะครับจริงๆแล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลนะครับครั้งนี้ที่หลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธนะครับท่านได้เดินทางมานะครับแล้วก็ มีกองทุนนะครับในการที่ ให้พี่น้องได้ร่วมบริจาคนะครับสมทบและก็จัดซื้อเครื่องมือผ่าตัดนะครับเครื่องมือการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสกลนครนะครับฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องที่เดินทางมานะครับก็ขอให้ได้บุญได้กุศล นะครับได้ขอให้บารมีนะครับของหลวงปู่นะครับได้ปกปักรักษานะครับพี่น้องที่ร่วมทำบุญทำกุศลวันนี้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขาภาระปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคิดสิ่งไหนก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทอญสาธุสาธุสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลพี่น้อง นะครับตอนนี้นะครับสายบุญญาติธรรมก็กำลังนะครับพร่ำพระมานะครับทยอยมาเรื่อยๆพี่น้องนะครับก็ ยังไม่ถึงเวลานะครับที่ จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ทำวัดเย็นนะครับก็ยังพอมีเวลาอยู่ตอนนี้ 17:26 นาทีนะครับ 17:26 นาทีนะครับยังไม่ถึงเวลานะครับก็รอพี่น้อง ญาติธรรมนะครับที่กำลังเดินทางมาวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะเฉพาะเทศบาลดงมะไฟนะครับทั้งตำบลขมิ้นนะครับก็จะทยอยมานะครับรวมไปถึงโรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับที่ทราบข่าวนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ นะครับพระธุดงค์สายป่านะครับเดิน ธุดงค์จาริกธุดงค์นะครับด้วยเท้าเปล่านะครับจะเดินทางมา ที่โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์นะครับก็ล้วนแล้วแต่ นำปัจจัยนะครับมาร่วมทำบุญทำกุศลกับทางโรงเรียนนะครับแล้วก็จะ ได้มอบให้กับทาง
ครับขออนุญาตตัดจบคลิป
คณะติดตามนะครับหลวงปู่
ทำวัดเย็นนะครับก่อนทำวัดเย็นไว้เพียงเท่านี้นะครับ
นะครับได้นำไปตามวัตถุประสงค์ นะครับก็คือจะซื้อเครื่องมือนะครับผ่าตัดให้กับทางโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสกลนครต่อไปนะครับ
เดี๋ยวติดตามต่อตอนที่หลวงตาทำวัดเย็น ในคลิป EP ที่ 2 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ